โอ้อุปกรณ์ โอ้รู้แล้วรู้แล้ว อ่ะมีขายอยู่เหรอ
หึ
อันเนี้ย
อะไร
ไอแอลกอฮอล์
มีอันเก่าอยู่แล้วไง
อ๋อมีที่คีบด้วย
ก็นี่ที่คีบพ่อเนี่ยแก แกไปคีบอะไรตัวอะไรโน่นนี่นั่นของแกเออแม่จังหวัดพอดีแม่ล้างแล้วไง
อ๋อ
โชคดีมากเลย
มันเป็นที่คีบเหมือนของหมออ่ะพวกขี้ผ่าตัดพอดีล่ะ
อืม เออ
เออ
ดีไหม
ดี คุณชายเนี่ยไหมคะ
นี่อะไรอีกวะ
<laughs> ไหนมอง
เอารีบไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยนี่มันน้ำเกลือ
น้ำอะไร มันต้องใช้น้ำอะไรล่ะ
ก็ได้แล้วน้ำเกลือ
อ๋อก็น้ำเกลือก็ถูกแล้ว
ผสมแล้วนี่ไง
อือฮึ
นี่ไงสลิงอ่ะนี่ไงเดี๋ยวจะฉีดให้มัน
อืม อืม
อันนี้อันนี้เก็บอันนี้เก็บ
อืม
อันนี้ยา เดี๋ยวเอายามัน ผสมยาให้มันเอาน้ำให้หน่อยสิ
เอาน้ำเปล่าเหรอ
เออเอาเที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปก็ได้แต่เราสิมาย่ามใดล่ะบัดที่นี่
มามาละ
โอ้น้ำเยอะไปอีหล่ะ
เอา เอาเทออกเหรอ
แม่จะให้มันกิน
อ๋อ แม่หนูมีวิธีให้มันกินอยู่เด้
ยังไง
หนูยัดเข้าปาก้มันหนูรู้อยู่
โอ ย อยากอยากก็สิตายนี่
โอ้โหแม่หนูเป็นอยู่หนูเคยยัดอยู่
ได้ยาอีกอันนึงไปไหนอ่ะ
แล้วแม่อ๋อฉีดสลิงเข้าปากมันเอาใช่ไหมคราวนี้
มันแป๊บเดียว เทใส่ปาก เทใส่ปาก
เหรอ
อือ
บดหรือเปล่าไม่บดเหรอ
ไม่บวชเดี๋ยวท่านน้อยมันก็เปื่อยหรอก
ติ แต่ว่าจะทำหูมันก่อนใช่ไหมเราค่อยทำให้มัน
เออ พี่เจงมากินหลังอาหารแต่มันยังไม่กินข้าวไม่ทำไงอ่ะ
เอา งั้นเอาข้าวให้มันกินก่อนไหม
โอ้ยเทหูมันก่อน
เฮ็ดหูก่อนแล้วค่อยทำข้าว
อืม
แล้วก็ปล่อยให้มันละลายอย่างนี้แล้วค่อยไปนี้
หนูก็ไปคลุกข้าวให้มันสิ
ไม่ให้มันกินอะไรอ่ะ
ข้าวกับปลากระป๋องข้าวมี
เอามันไม่กินอาหารเม็ดเหรอ
มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่แต่มันอยากให้มันกินไอ้นี่ไงมันจะได้กินข้าว
อ๋อโอเค
แม่มานี่
ใส่ถุงมือกัน นี่
โอ้
ไม่มีถุงมือยาง
บอ
มีแต่ถุงมืออันนี้
อันนี้ใส่แล้วก็ทิ้งเลยอุ้ย
เอาถุงมือยางก็ใส่ทิ้งเหมือนกัน
บอบอบอ อันนี้มันใส่ถูกกว่าอันนั้นมันแพง
อ๋ออ๋อเหรอ
แม่แล้ว
อันนี้ถุงมือทำสีผม
เอ้ย อยากกับหมา
อืมเลี้ยงมันจนกว่าจะหมดอายุขัยนั่นแหละ
มามานี่ มาเร็ว เดี๋ยวทำแผลให้ทำแล้ว
โอ้ยมืดตึบ
มา โอ
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้แสงอันนี้
้
oh no นะ
โอ้หงลอยไปไหนวะ
โอ้อย่าพึ่งแมมอย่าพึ่งใจเย็นลูก
โอ้หงลอยอยู่นี่
โอ้รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่รู้ส่อง
<laughs> จะมาแงมทำไมเราแมมมานี่ มา มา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 เดี๋ยวได้กินข้าว มาแม่จะแคร์หูให้ โอ้ยมาชนฉันทำไม
มานี่แมม
อ๋อ <laughs> แม่มา แมมมานี่มานี่มานี่ คนเก่งคนเก่งมา มองเห็นไหม
มีหนอนไหมเนี่ย
ยุงกัดหนูโอ้ โอ้เลือด
มันก็มีเรื่องเหมือนกันอุ้ยลืมโอ้ไม่ใช่
อะไร
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ยคือมาแห้งแท้
แห้งหน่อยแล้วนะเนี่ยใหม่
อ๋อมันเป็นฝีข้างในไงมันเป็นตุ่มๆเห็นไหม้
โอ ยจังหวะมันหูเสียอะ
นั่นแหละนั่นแหละ โอ
มันเป็นเกิดจากเชื้อ้ยีสต์เชื้อยีสต์แล้วทีนี้มันเกาเกาเกามันก็เป็นแผล
เสื้อยีด ไอ้อยู่เฉยๆไม่ต้องเข้ามาหาฉัน
มันหูเป็นน้ำหนวกอะไรอย่างเงี้ย
อื มทั้งตาทั้งหู
หูตาจมูกครบทุกส่วนเลยตอนนี้ไอ้แมมเอ้ยแกนี่นะ
แมมทำไมไม่นอนลงดีๆวะ เอ๊ ยุงกัด ว้าวฟูฟ่องเลยมีแหงไหมมีแหง
ห้ามสลัดนะโว้ย
มันปิดแล้วคราวนี้มันไอ้นี่อยู่ไหม
โอ้ย ปิดให้เนี่ย
โอ้ยุงกัด
มานี่
ป้าตั้งหลายตัว อยู่เฉยๆแมมใกล้เสร็จแล้ว โอ้ เนี่ยอุดหูไว้อยู่
หนึ่ง
โอ้ตอนนี้คือยุงแบบ สัมผัสตรงไหนยุงก็กัด
มันโผก็กัดมันสิ
บอ มันเป็นยีสต์
มันเชื้อโรค มันแก่อย่างนี้แหละ
มันเถาเร็ว
มันเฒ่าแล้วอย่างนี้แหละหมอบอก
คือบักเบียบ
อย่าสลัดนะ
คือบักเบียบเหมือนเนาะ
อืม
ตัดมือจะตายเลือดแตกเต็มหน้าบ้านไหม
อืม
ล่างตัวที่ออก
ผงโรย
ข้าวอ่ะสันโอ้ยยุง
เอายีสต์ โอ้ โอ้หลายตัวแล้วยุง
หายซะหายซะหาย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 นี่เดี๋ยวกินข้าว ให้มากินยาก่อนดีไหม
กินข้าวก่อนแล้วตามอาหาร
เร็วยุงยุงยุง
ตรงไหน ขอบคุณครับอย่างยาสลัดนะ มันรู้มันรู้ มันขยับเรามันขยับหนีแล้วค่อยไปสลัด เนี่ย กินยาแม่มเตรียมกินข้าว
เนาะ
พี่ใหม่ไปคลุกข้าวให้ก่อน